เปิดแก๊สเลย
เปิดแก๊สยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ย่า
เข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะเดี๋ยวมาม่าจะเปิดให้
นู่นอ่ะ อะไรไว้แช็กก็จุดอ่ะ จุดในนั้นเลยเหมือนนั่นเลยย่าจุดให้เขาหน่อย
มา
ป้าจะบ้าน
ฮะ
เราจะได้กินในนั้นไหม
อะไร
ผลไม้เนาะ
ไม่รู้มายัง
น้าถ่ายปะ น้าถ่ายคลิปอยู่ปะ
ถ่ายคลิปอยู่
ไม่ได้กินอยู่
ผลไม้นอกอะไรกินอยู่เดี๋ยวแอปเปิ้ล
อืม
สาลี่
เออ
ฝรั่ง
เออเยอะแยะ
อืม
จะกินอะไร กล้วยนอกเคยกินไหมกล้วยนอกอ่ะ
อย่าพึบมาเลย
แต่ค่อยรู้อยู่ต้องได้กินมะม่วงอ่ะแต่
มาอยู่ที่เรือบัดนี้มัน
นี่ไง
มันมันไวอ่ะ
Orange
มันอยู่เดือเลือปลาไทยบานแดงห้ามองเลย
ฮะ
อยู่ตรงไหน
แย่เข้าไปเหมือนนึงอาเทียนนั่นแหละเหมือนอันนั้นแหละย่าเหมือนกันเลย แย่เข้าไปเลย
ไหนไหนมันไม่มีเลยโอ้ติดแล้ว
ไม่ได้เปิดติดยัง
เปิดแล้ว เปิดแล้วบ่โหมันเปลวถ้าเปิดแล้วบ่ โหแก๊สพูดได้สั่ง
อุ้ย
เรียงเลย
โอ้
ไม่ได้ไก่ที่ลุยๆอ่ะลองตักดูดิ
แล้วคนเก่งจะได้พาไปเซเว่น
เออใช่
ไปลูกเก็บแล้วไปลูกเก็บแล้วไปลูกเก็บ
พอดีแค่
ปีกปีกปีก
ก่อนนะลูก
ปีกท้ายมันอ่ะ
อ่าพอดีแค่
เยอะแยะ
อันนี้นี่นี่นี่เอานี่ด้วยนี่
ฮะ
กินได้เหรอปีก
มิวมาเก็บขยะนี่ลูก
กินหมูกินหมู ไม่ไก่มัน
พี่มิว
เดี๋ยวกิน
เร็ว
กินไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
เก็บขยะนี่ลูก
บอก
กินไม่ได้ไก่นะกินไม่ได้
มินมินมินพี่กินโยเกิร์ตได้ไหม
เอาเอาทั้งหมูนี่เด้อ
เราไม่มีใครกินแล้วใช่ไหมย่าทิ้งแล้วนะ
ไก่มันมันจะคลำ ทิ้งเลย
มันผิดเหรอ
เดี๋ยวเก็บเนี่ยหนูกินน้ำหนูก่อนแล้วก็กินหมด
โอ้เสียดายเด้อแซ่บแซ่บ
มันผิด
อืม
เขาบอกว่าถ้าอยากกินห้ามกินของอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม
สัตว์ปีกกินบ่ได้มันเจ็บ
เราหยอดสุดอะตอนเนี้ย
คลำก่อนของหมักของดองสัตว์ปีก
ไปเอาไปทิ้งเขาแม่
เขาให้คลำก่อน
ไปไว้เอาไปทิ้งไว้ให้
เยอะยังไงวะ
เดี๋ยวไปตุ๊กกี้ล้างถ้วยแล้วนะ
ทิ้งขยะลูกไหนขยะอยู่ไหนมินมินน้อย ขยะอยู่ไหนลูกป้าไปทิ้งปะ ถุงดำทิ้งใส่ทิ้งใส่ถุงดำเลยคนเก่ง
ยาเอาช็อกนะออกมาแล้ว ยา
เอามาและบ่เดี๋ยวค่อย
ยังไง
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขีดเนาะ
เนี่ยไม่อยู่ใต้นี้หนูเห็น
เอาแน่นแบบพี่เบล
ดูคลิปสุดท้าย ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราจะไป เก็บบ้าน ไปนี่
คิดมันได้หลาย
หรือเราจะพักไปวันพรุ่งนี้บอก
เฮ้ยไปพรุ่งนี้ดีกว่า ไปพรุ่งนี้วันนี้มีคลิปเยอะแล้วเก็บไว้พรุ่งนี้บ้าง
เดี๋ยว ไม่จะเป็นคลิปสุดท้าย
นะ
เครื่องปรุงเก็บแล้วเหรอคะ
เก้าคลิปสุดท้ายแล้วเหรอ
ทำไมไม่มีซอสพริกเลยอะ
โอ้โหได้เก้าคลิปแล้วนี่หว่า
นะ
ซอสพริก
เรายังได้แปดคลิป
ตอนพี่ก็มีไม่ใช่เหรอตรงโน้นอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
มันมีอยู่
มินมินมินจะไปไหน
ใช่ไหม
ไปไหนบอกหน่อยสิ
อืมเมื่อเช้านี่หนูยังเอาให้ลุงลุงบอกว่าไม่ชอบกิน
ไม่ได้ชวนน้ำ
นะ อะไรยะ
อย่านะเธออย่านะเธอจะถือค้อนฟาดนะ
ถือค้อนฟาด
อืมก็ได้คลิปอยู่
ดูที่น่ะหันมาทางนี้ด้วยน่ะ
เต็มเต็มเลย
เจอถือค้อนฟาดนะ
เออวันหลังเจ้าสองก้อนเขาเอาสองก้อน
ย่าก็ไม่ได้พูดเรื่องอีก
โอ้ยมันเป็นตัวบอบอก
เอ้ยทำอะไรอ่ะโอ้
ก็พูดเรื่องอะไร มันต้องพูดแบบแบบ
ล้างจานบ่พอ ไม่เฝ้าเนี่ยเนาะโอ้ยย่านแต่ไม่ได้ไป
ไม่กลัวกลัวอะไรไปนะก็มีรถอยู่
อันนี้คือเนื้อเปื่อยใช่ไหม
ใช่
น่ากินจังเลยอ่ะ
โอ้ยอยากล้างจานหมดเลยน่ะ
โอ้
อยากล้างจานกับ
ไม่ทุกกี้จะไปจริงๆบอก
อยากไปเซเว่นเลย
โอ้ยเว้าหยอกหลานอยู่กระจักละ
บอกว่าผู้ใหญ่ก็อยากไป
จะไปซื้อน้ำแดงหมดบ่
อืม
เหรอ โอ้ยอยากไปเซเว่นนี่เนาะ
เสร็จแล้ว
แม่ลงไป
อะไรยังทำข้าวครบเสร็จแล้วไปขายสักหน่อย
ฮะ
เราอันนั้นนะ
วันนี้เราไม่กินเลือด
มีเที่ยวคนสวย ไหนไหมบอกแล้วซอสพริกนี้อยู่เนี่ย
เออนั่นแหละว่าเขาก็ว่าอายุมือเศร้าแล้วชอบพริกไปแล้ว เขาก็ว่าอายุ
เลือด
ฮะ
มิวจะเรียนที่ไหนวัน
จะอ้วก
แน่นท้องยังไม่ทันกินเลย
ที่หนึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่
ทำไมเปิดเร็วแท้เขามีแต่สิบห้าสิบหก
แต่ท้องมันป่องนะมันกินหลาย
โอ้สิได้ย้อมผมให้นี่
มันหวานที่บ่ปุ๊ หวานที่บ่
บ่ทันได้ป้าเอาให้มันลื่นสังก่อนป้าไว้หันว่าสิ
ไปไปไปดึงไปดึงไปเลยเลย มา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  อ่ะดึงไปดึงไปมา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 เร็ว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  ว้าเฮ้ยต้นไม้ต้นนี้อันนี้นี่โอ้นี่เอาเสื้อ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  เอาป้ามาห้าสก้อนลูกป้ามาห้าสก้อน มีน้อยนะคะรดน้ำต้นไม้ช่วยนะคะช่วยย่า
อย่าเอาเฟรมด้วยอย่าให้น้องอยู่คนเดียว
เออเออ มาดูกล้อง
มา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 แบบ
นี่เอาใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ลูกใส่นี่ให้มันให้มันโตให้ต้นไม้มันขึ้น
เราก็จะไปต่อเหมือนกัน
ต่อคลิปให้มัน
โอ้ แอดมินมาช่วยอะไรย่าที่ โอ
รดน้ำต้นไม้ค่ะบอกสิลูก
้ มาช่วยย่าบน
โอ้เห็นไหมลูกแตงกระป้อนกระแป้นนี่คือหลายได้เลยลูกแตงกระป้อนกระแป้นนี่มิน
อื ม โอ้ ขยันจังเลย
เขาไปแล้วเขาไปเซเว่นกันแล้ว เอาไปเลย เอาไป ไปเลย ไปเซเว่นอยากไปเซเว่น
อะไรนะ ไปแล้วไปแล้วแอดมินวิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว
โอ้โหแอดมินจะไปไหนลูกแอดมินวิ่งจะไปไหน
วิ่งแล้ว แต่แพ้แต่แต่แพ้แต่ผ้าเนี่ยไม่ลืมนะ ไม่ลืมนะเนี่ย ไปต้องวิ่งเลยเห็นตุ๊กกี้
ยังเขาไปบ้านลูกเขาไปบ้าน
ดู วิ่งตามแล้ว
ไม่ได้ไปเนาะ โอ้ยพี่จะไปฉี่ก่อน
โอ๊ย
ไปฉี่
ไม่เอาไปกลัวไปกลัวกลัวไม่รอ
ไปเซเว่นกันยังวะ
เซเว่นเด็กเซเว่น
เมื่อกี้มันวิ่งมันทิ้งสายยางเลยเมื่อกี้
แบบนี้แหละ สงสารเด็กไม่ไปใส่เนาะ
ไม่ ทุก เจ้าลุกปุ๊บเขาทิ้งสายยางปั๊บ
เออ
ตาดีเถอะนะ ป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพาเด็กไปสูบบุหรี่แป๊บนึง ตาดีแต่ละ
อยากไปอยากไปเซเว่นมันเคยไป
มามามินเร็ว มามาเดี๋ยวลูกหนูพาไปสูบบุหรี่แป๊บนึง
เออแม่มันพาไปเดี๋ยวตอนแม่มันพาไปตอน ไม่
เออ มา
แล
มาเดี๋ยวไปสูบบุหรี่กัน
้ว
ไปได้ไหม
นะไปไหนคะมินน้อย โอ้ดีใจมากเลยจะได้ไป
แต่ว่าผ้าผ้าเจ็ดสีเนี่ยผ้าเจ็ดสีเนี่ยไม่ลืมนะ
เซเว่ นดีใจมากเลยดีใจมากเลย
วิ่งมาผ้าเจ็ดสีไปไวเลย
โอ้
ผ้าเจ็ดสีเร็วๆ
ไป
นะป้าอ้อนไป
เลยโอ้ย
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
จนได้เลย
น้อย
เด็กๆขึ้นนี่
เซเว่น
ขึ้นนี่ค่ะขึ้นนี่
อ
เด็กเซเว่น
ไป
ืม
เอาจะขึ้นหลังรถไหม
โอ้จะนั่งหลังจะนั่งหลัง
เอามา
โอ้จะนั่งหลังพี่น้องดู
มาค่ะมามาค่ะมา เมียนแม่เปรี้ยวไม่ให้ไป
โอ้
เมียน
มินแม่เปรี้ยวไม่ได้ไปนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
บายบาย
มินบอกเลยไม่ไม่เป็นไรค่ะ
บายบายใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่งหลังนั่งหลังนั่งหลัง
พี่สาวหนูไม่ได้ไปนะมิน
ป้าอ้อนไปจนได้นะพี่น้องเซเว่น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มันเป็นอะไรฮะต้นนี้น่ะ
หืม ตุ๊กจิ๊บตุ๊กจิ๊บโอ้ไม่ใช่ มะยมจิ๊บ
นั่นแหละมันเป็นอะไร
อย่าง
เราใส่น้ำไม่พอมันบอก
มันร้อนแรง
มันก็มีสเลมอยู่เนาะแต่ว่ามันร้อนแรงเนาะ
ร้อนร้อน ยารถข้างบนมันด้วย เออรถใบมันนะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ มองไปไหนไม่เสียใจสีชมพู ไม่เป็นไรเราเข้าใจเพราะเราก็เคยผ่านจุดนั้นมา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี